สวัสดีค่ะนะคะ พี่นิดจะมาแบ่งปันนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ด้วยความที่ช่วงเย็นอาจจะมีทำหลายอย่างนะ อ่ะเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันเนาะ จะมาเล่าให้ฟังก่อนนะ เนี่ย ปกติตัวพี่น่ะนะก็เป็นคนชอบสร้างบุญสร้างกุศลอยู่แล้วนะทำบุญทำทานมาตลอดนะตั้งแต่จำความได้ อ่ะสิ่งหนึ่งเลยค่ะ คนเราเนี่ยก็มีทำผิดพลาดในชีวิตมาเหมือนกันเนาะ แต่เราสามารถแก้ไขปัญหาได้แล้วก็ทำแต่ความดีได้เพราะว่าอายุเราก็ครึ่งชีวิตแล้วนะคะก็ได้แต่ภาวนาว่าขอให้เจอแต่คนดีมีบุญเจอคนที่
แม่ แม่
มาร่วมสร้างบุญกุศลไปด้วยกัน
แม่มันมีมดหนูเอาที่มือเอาหนูมาเนี่ย
เออนะคะอันเนี้ยเป็นคาถา ด้วยความที่พี่เจ็บคอตรงนี้นะพี่ก็เชื่อว่าจะมียาทำให้พี่หายได้ แต่ว่าเราอยากจะมาสร้างบุญกุศลเราก็อยากจะประสบความสำเร็จให้ไวนะนะเราอยากจะเผยแผ่ ทำอะไรกันอีก
มันมีมดมันกัดปาก
อยู่ อยู่ในตู้เย็นมีอีกไหมมีน้ำอะไรไหม พี่ได้ทำทำทำดีคนเดียวไม่ไม่ไหวหรอกเพื่อนๆเพราะว่าคนที่เขา ทุกข์ลำบากอ่ะมีเยอะแยะมากมายนะ เราก็มีสัจจะว่าเราจะพิมพ์สมุดธรรมะเล่มนี้แจกผู้คนความรู้เนี้ยพี่ไม่ได้หวังอะไรจากใครเลยถ้าใครมาเรียนรู้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยกันหากว่าวันหนึ่งคุณสาธุหรือว่าคุณอธิษฐานจิตได้สมปรารถนาแล้วนะคะ ค้าขายดีขายหมดอย่างที่พี่แบ่งปันอยากจะให้ทุกคนมาร่วมพิมพ์สมุดธรรมะนะคะแจกผู้คนให้ให้คนที่เขากำลังทุกข์ลำบากหลุดพ้นความทุกข์ให้เขาค้าขายดีมีเงินเหลือกินเหลือเก็บร่ำรวยขึ้นนะคะ จากประสบการณ์ที่ตัวเองสวดตั้งแต่รู้จักคาถาคาถาพระพระมหาจักรพรรดิ คาถาเงินล้าน เราขอแต่งหน้าก่อนในเล่มหนึ่ง เราอ่านเมื่อคืนนี้แต่เราจะอ่านให้ผู้คนฟังว่าความหมายของคาถาพระ คาถา พระมหาจักรพรรดิมีความหมายว่าไงเป็นของหลวงปู่ดูนะพี่ก็ขออนุญาตหลวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือผู้คนนะ ตามสัจจะที่เคยพูดไว้ว่าถ้าหากว่าก็อยากทำความดีนั่นแหละค่ะเพื่อนๆอยาก ช่วยคนค่ะคนที่เขากำลังตกทุกข์ได้ยากคนที่เขากำลังลำบากอยู่คนที่เขาค้าขายไม่ดีแต่อยากให้เขาค้าขายดี อยากให้เขามีเรื่องของเมตตาคาถา พระมหาจักรพรรดิความหมายเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ขอแต่งหน้าสวยๆก่อนนะอ่ะนะ ต้องสวยค่ะนะพี่อธิษฐานนะคะขอให้ตัวเองอารมณ์ดีให้ตัวเองคิดบวกแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จ ไวๆทันใจทันสุขภาพร่างกายเราได้มียารักษาโรคให้เราสุขภาพดีนะหุ่นดีมีผิวพรรณที่ดี <laughs> เวลาเราทำบุญทำทานน่ะ อธิษฐานจิตในเรื่องขอให้พบแต่ความดีความสุขขอให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์มีปัจจัยเลี้ยงดูครอบครัวไปยังผลนิพพานขอให้ข้าพเจ้าขายค้าขายดีมีลูกค้ามาอุดหนุนได้เยอะไม่พอนะคะคุณปรารถนานอกเหนือจากนั้นคืออะไรคุณต้องอธิษฐานด้วยนะ ไม่ต้องกลัวว่าเราขอท่านมากเกินไปหรือเปล่าเมื่อวันนี้คุณตกทุกข์ได้ยากค่ะนะ คุณก็ต้องอธิษฐานค่ะ อธิษฐาน บางทีในสมุดธรรมะเล่มหนึ่งเขาบอกให้เราเบิกบุญมาใช้เลยนะ พี่ก็เคยเบิกบุญมาใช้ตอนพี่เป็นรองช้ำพี่ก็หายแล้วก็จะกล่าวว่าก็เบิกบุญเบิกบุญอีกแล้วกันไม่กลัวค่ะอ่าเพราะว่าจะทำเพิ่ม ก็เราก็พยายามทำบุญแล้วเนาะเราทำทุกวันแล้วก็แบ่งบุญให้กับตัวเอง ให้เจ้ากรรมนายเวรน่ะ ให้เขาได้ไปผุดไปเกิดให้เขาอย่าได้มาเบียดเบียนเราให้เรากินยาแล้วหาย ถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เชื่อเรื่องของ คือเราก่อนหน้านี้น้ำหนักที่เยอะนะคะน้ำหนักที่มาพุ่งที่แบบแปดสิบกว่า เราก็กินดีท็อกแต่ด้วยความที่ <laughs> กินแล้วมันขับถ่ายเยอะเออ มันก็ จะพยายามคิดบวกนั่นแหละทุกคน เวลาเวลาเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆใจเราก็แบบอาจจะคิดลบอะเนาะ แต่เราก็พยายามคิดบวกว่าเออกินยาเดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวก็ดีขึ้นขอให้มันหายขอให้สุขภาพ ขอให้หมอที่ให้ยามากินเนี่ยก็ให้ยานี้รักษา อาการที่อยู่ตรงนี้ให้หายแล้วไม่พอให้เขารู้ว่าโรคเราเป็นอะไรแล้วก็ให้มียารักษาแล้วให้มันหายก็คือขอต่อชะตาชีวิตเนี่ย ขออยู่ทำความดีช่วยเหลือผู้คนบนโลกมนุษย์เนี่ยอีกอีกหลายปีนะคะ เพื่อ ส่งจนลูกเราได้ได้บวชนะ หรือแม้กระทั่งอายุยืนเนี่ยนะคะทุกคน ก็ไหนๆก็มาพี่เคยไปหยิบมาจากวัดเนาะ ถือซะว่าหลวงตาอยากจะให้เราช่วยคนแล้วกันเนาะ อ่ะนะโมพุทธายะหมายถึงพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ใน พระกรรมนี้ได้แก่ณ พระกุศโธพุทธเจ้าโม พระโกนาคมโนพุทธเจ้าพุทธกัสสโปพุทธเจ้าทาพระศรีมุนีโคโมพุทธเจ้าและยะพระศรี อริยเมตไตรพระพุทธเจ้า พระพุทธไตรรัตนญาณหมายถึงสุดยอดของศีลสมาธิและปัญญา มณีนพรัตน์หมายถึงสมบัติจักรพรรดิอันได้แก่สมบัติหลักเจ็ดประการคือจักรแก้วช้างแก้วม้าแก้วขุนพลแก้วขุนคลังแก้วนางแก้วแก้วมณีวันนี้เราทำบุญแล้วเราขอแบ่งบุญให้ทุกท่านนะขอให้ไปผุดไปเกิดนะ เป็นนางฟ้าบนสวงสวรรค์เราทำบุญให้เธอแล้วสีสหัสสะสุธรรมาสีสะแปลว่าความคิดหัสสะแปลว่ามือ ก็คือการกระทำ สุธรรมาก็คือการรู้ทั้งสามโลกธาตุ รวมความคือการคิดและลงมือทำจนรู้ทั้งทั่วสามโลก พุทโธธัมโมสังโฆหมายถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยถาพุทโมนาหมายถึงพระพุทธเจ้าที่ จะมาตรัสรู้ในอนาคตคือพระศรีอริยเมตไตรเป็นการไล่สูตรคาถาแบบโบราณ โดยการนำเอาคำว่ายะมาตั้งไว้ข้างหน้าหมายถึงกำลังของพระศรี อริยเมตไตรเป็นองค์นำ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาหมายถึงการบูชาพระรัตนตรัยอัคคีทานังวรังคันทังหมายถึงไฟเผาทำลายกิเลสทั้งภายนอกภายใน สีวลีจะมหาเถรังหมายถึงโชคลาภ ธุรกิจการงานครอบคลุมทั้งหมด นี่ล่ะทำไมถึงต้องสวดนะแต่ก่อนเราไม่รู้ความหมายพอมาเจอสมุดเล่มนี้ก็เอออ่านแล้วก็ตื่นรู้แล้วว่าทำไมเราต้องสวด เพราะอะไรเพราะยกตัวอย่างเช่นเราอยากจะทำธุรกิจเนี่ย ให้ร่ำรวยก็เคยไปศึกษานะพอเข้ามาถึงจุดนี้ก็ศึกษาว่า ต้องปฏิบัติตัวยังไงต้องสวดยังไง ถึงจะรวยได้ อหังวันทามิทุรโตอหังวันทามิทาตโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิหมายถึงการบูชาทั้งหมดทั้งมวลในพระพุทธศาสนา นี่แหละความหมายเนาะเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากรู้ความหมายของคาถาพระมหาจักรพรรดิเนาะอ่ะถ้าเพื่อนๆรู้อย่างนี้แล้วใครที่นะ เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภธุรกิจการงานนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็ให้ท่องคาถาเงินล้านนะคะทุกคนนี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์ช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยกันค่ะสิ่งใดก็ไม่เท่าการทำบุญทำความดีนะคะ พี่ก็รู้สึกว่าถ้ามาทำแบบทางแบบนี้แล้วพี่มีความสุขจังเลยเนาะ เพราะว่าเคยเรียนธรรมะได้เกรดสี่ตลอดสงสัยมันถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะเอาสิ่งที่เราเคย ได้มามาใช้ในปัจจุบันนี้เนาะก็ต้องทำความดีก่อนนะในยุคปัจจุบันเนี้ยเราทำทำบุญหลังพระทำความดีหลังพระไม่ได้แล้วล่ะด้วยความที่ยุคปัจจุบันเนี้ย ผู้คนบางคนเขาก็มีความเดือดร้อนมากมายที่เรามองไม่เห็นนะเราต้องออกมาทำสื่อดีๆช่วยเหลือสังคมนะคะเพื่อนๆที่เขาออกมาทำกันหนึ่งแล้วก็เพื่อตัวเขาเองได้มีเงินเลี้ยงดูครอบครัวเขา ก็จริงแต่สิ่งหนึ่งเลยคือได้ช่วยเหลือคนอื่นนี่แหละค่ะนะได้มีช่วยเหลือมนุษย์เพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่เขากำลังตกทุกข์ได้ยากอยู่นะวันนี้คุณมีความรู้อะไรที่คุณสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้เขาเรียกว่าเอาประสบการณ์ของคุณมาช่วยเหลือคนค่ะ คนกลุ่มนั้นก็จะเข้ามาหาคุณค่ะ เชื่อเถอะว่าวันนี้คุณหาเงินได้เยอะเท่านี้แล้วมีกลุ่มหนึ่งที่เขาค้าขายเหมือนคุณ แล้วเขาทำได้เหมือนคุณเชื่อไหมคุณจะเป็นคนหนึ่งที่มีแต่คน ตกรักคุณอ่ะ แล้วเขาก็อยากจะมาทำความดีช่วยคุณนะคะก็เชื่อเถอะว่า หลวงหลวงหลวงปู่โตสอนว่าต้องทำความดีก่อนนะ ถึงจะทำให้ฟ้าดินช่วยลูกได้ หรือแม้กระทั่งผู้คนมากมายเขาจะเข้ามาช่วยลูกในสิ่งที่ลูกต้องการ พี่ก็เลยต้องเชื่อในสิ่งที่หลวงตาสอนเนาะ พี่ก็จะทำดีเท่ากับที่พี่ทำได้เลยล่ะค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ
ต้องตาไม่เห็น